ทุกคน วันนี้จะมาตัดผมด้วยตัวเองนะคะ นี่ค่ะ แม่อ้อยจะมาเล็มปลายเนาะ กำลังคิดอยู่ค่ะว่าจะเอาสั้น รอดไม่รอดมาดูกัน มาเริ่มค่ะ ทุกคน
เอามา เอามา
ทุกคน
เอาไปใส่ตัวเองได้นะเนี่ย เอาไปดีกว่า
ทุกคน ทุกคน
ดูแม่อ้อยตัดเถอะ อย่างนั้นเด็กเวลาซอยอะ เพราะว่าข้างนี้ยาวกว่าข้างนี้
มันเท่ากันไหมพ่อ มันบอกว่าข้างนี้ยาวกว่า
ไหนทำตรงนี้
เฮ้ย อันนี้ยาวกว่า ตรงเนี้ยต้องตัดเท่านี้ ต้องตัดให้เท่านี้ มันเหลืออีกอะ ยาวกว่า
ทุกคนเดี๋ยวไปสระกันค่ะ ไปสระก่อน ทุกคนสระมาแล้วนะ มาดูนะ ผมที่ตัดด้วยตัวเองนะเป็นไงเนาะ เขาเรียกว่าทรงอะไรเหรอ ทรงแม่บ้าน เออ ไม่รู้เท่ากันหรือเปล่าทุกคนนี่ เดี๋ยวมาเป่ากันนะทุกคน ทุกคนไม่รู้ว่าเท่ากันหรือเปล่านะคะ สายตาแม่อ้อยจะสั้นข้างเอียงสั้น เอ้ยไม่ใช่ สั้นข้าง เอียงข้าง ยาวข้างนะคะ ทุกคนเอ้ย เอาแค่โล่งค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยจ้า เดี๋ยววันหลังจะมาเล็มใหม่ เล็มปลายนะคะ วันนี้ยังไม่เล็มนะคะ ทุกคน เดี๋ยวให้เขาแห้งแล้วก็อยู่ตัวก่อน เราจะได้รู้นะคะว่าต้องเล็มหรือซอยหรือสับนะคะ ทุกคน บ๊ายบายค่ะ